แล้วประเด็นคือกูกดกลับเลยนะแม่งกลับไม่ทันด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยลมแก๊สไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
น่ากลัวสัส
แปลกๆตั้งแต่ควันชมพูมาแล้วกูแปลกๆแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เสียงหวอเมื่อกี้คือเสียงหวอมันเหรอ
เออเสียงหมอมันนี่โคตรน่ากลัวเลย
โคตรน่ากลัวเลย
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดังอ่ะ
ไอ้เหี้ย
รู้เลยเหี้ยวิ่ง
แล้วกูคุบวงเคียวมันมีอันอีกอันไม่ชื่อทำไมกูเห็นใช้แค่อันเดียวอ่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมไฟฉายมาตกทั้งสองอันเลยตรงนี้ด้วยอันนึง
กู กด ไปแล้วสองอันมันกูกดไปหน้าบันไดตรงที่แม่งวิ่งตาม
ไอ้เหี้ยมึงสแปมสองอันหมดเลย
กูนึกว่าใครเปิด sound pad ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปยังสองอัน มันหลุดออกไป
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ก่อนมึงเปิด sound อ๋อเดี๋ยวเออรู้แล้วทางนั้นไอ้เหี้ยเดี๋ยว
นี่ไฟฉายตรงนี้ไฟฉายตรงนี้ใครสักคนมาเก็บนี่
กูมีแล้วเดี๋ยวมึง เดี๋ยวกูเข้าไปรอในนู้นเดี๋ยวกูเปิด sound pad แป๊บ
อ๋อไอ้นี่งั้นกูไว้ที่บ้านก่อนแล้วกันนะ ไม่เอาไป
ทำไม
ไป เฮีย ไม่โง่ใส่พวกกูเฮียแล้วตายหมดช่องเลย
ก่อนเอนี่เดี๋ยวกูเอา sound pad มาเล่นนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาแต่เหี้ย
เอ้ยเผื่อมันนี่เผื่อมัน
มันเหี้ยนรกพวกกูดิ
ก็ sound pad ใครอ่ะ
ไป ไม่ใช่เหี้ยไม่งแหกปากโง่
ไปเลย โหแล้วไม่งโหอย่างนานอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเข้าไปเจอหน้าเลย ไอ้แม่งทีเดียวตายเลยสัตว์โคตรเหี้ยลงควันก็เป็นเหี้ย
แล้วคนที่เหลือไปไหน เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยมึงหลอนนี่
ไอ้เหี้ยแม่งลมควันพวกกูด้วย โคตรเหี้ย
ลมควันด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งนาซีสัตว์ แม่งเอ้ย
อุ้ยเหี้ย
อะไร อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยสัตว์ไฟฉายใส่มันสัตว์ไฟฉายใส่
ไรแรงเลย อ่า
กูว่ามันไม่กลัวว่ะกูว่ามันไม่กลัวไฟฉายวะ
อ่า อ่า
กูว่ามันไม่กลัวไฟฉายแล้วว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
กูว่ามันไม่กลัวไฟฉายวะ
โอ้ย
ไอ้เจมส์ไอ้เจมส์มึงจะตาย เฮ้ย
กลัว
ครับ
เฮ้ยมารับแทนกูทีมารับแทนกูทีดิ
เออ
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ไอ้มารับแทนกูที
กูรับไหมกูรับไหมกูรับไหม
แล้วโอเคกูดูแล้วอีเจอยู่ข้างใน
กูรับไม่อยู่ไปกูรับไม่อยู่
แล้วไอ้เจมส์อ่ะไอ้เจมส์อ่ะเฮ้ยอินเมื่อกี้มึงฉายหน้ามันหนีอยู่
เออว่ะ
เอ้าไอ้เจมส์เอาไอ้เจมส์มาแล้ว เดี๋ยวกูถ่ายเอง มึงอะไปไหนสัตว์
โอ้โอ้เฮ้ย
เฮ้ยถ่ายฟรีเลยอะ ถ่ายฟรีตอนไอ้อินอย่าเข้าไปใกล้เกินเดี๋ยวมันเดินตามมา
นี่หาวหาวว่าอยู่
แค่นี้เลยถ่ายแค่นี้
นี่หาว how are you doing
What are you doing?
นี่ห่าว
นี่
อุ้ย
มี
ไอ้เหี้ยถอยไอ้สัสแม่งตามมาไอ้เหี้ยถอย
โว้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 ก็ถ่ายไว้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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันลงมัน
มันกลัวแสงมันกลัวแสง เราถ่ายไปเรื่อยๆเว้ย
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันกลับเราก็วิ่งเว้ย มันถอยเราก็ถ่าย มึงก็อย่าว่าไอ้เหี้ย นั่งทำเหี้ยอะไร เฮ้ย
เสียงเหี้ยดังป้อง
เสียงอะไรเสียงอะไรดังป๊อก เฮ้ยหอย
อ๋อเหี้ยดิเสียงหอย
หอยทาก หอยทากว่ะ
เสียงหอย
เสียงป้องนี่เสียงหอยทาก
แล้วใครอยู่ด้านบนอ่ะ
แบตหมดแล้วแบตหมดแล้วไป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 
ไอเจมไอเจมไอเจม
ไอ้เจมไปแบตหมดแล้วไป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 
กูไปขาย40 กล่องเนี่ย
แบบ บนแบบบน
ไอ้เหี้ยเสียงดังป้องกูนึกว่าอะไรไอ้เหี้ยหอยทากเดินมา เออ ไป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 
เคลียร์ใช่ไหมไม่มีตัวเหี้ยอะไรใช่ไหม
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ขวาไม่มีครับ
ซ้ายหลังมีไหม
หลังไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรกระโดดใส่กูเลย
กูเองใจเย็น
ก้อน
ไอ้เหี้ยกระโดดใส่กูหาพ่อ
กระโดดใส่เลยกระโดดใส่เลยกระโดดใส่เลย
ไอ้เหี้ย
เออ สุดเลย
กดดีเฮีย
แล้วไข่ไม่กดเรา
ก็มันไปอยู่นี้อ่ะ รีเบอร์
เชี่ยกลับมาแล้ว
เย้
เกมไว
อีโว ลูกค้ามันสั่ง
เกมไว้
อ๋อ เป็นเฮียอะไร
ใช่มันป้องป้อง เล่นลาย
เฮ้ยไฟฉายตก
เก็บดิ อ๋อนะกูวางไว้
ไม่ไฟฉายมันมีอยู่สี่อันของไอ้กอนนั้นไม่หยิบไป
กูไม่เก็บเฉยๆเฮียกูไม่ใช้
อ๋อโอเค
เอออุ้ยพันวิวเหี้ย
เซฟเลย
โอ้ยเหี้ย
ปกติปกติปกติ
ได้ น้อย กว่ารอบที่แล้ว200 วิว
ไม่เป็นไรเฮีย นอนไหนเนี่ย เฮีย กูนอนมาเมื่อคืนใครแม่งเสียงไมค์ดังใช่ปะ ไอ้เฮียนี่ไม่ตื่นนะ
เอ้ยกูลุกขึ้นไม่ได้อ๋อเนี่ยได้แล้ว
ใครมันเล่น แค่โม เล่นโทรศัพท์ไม่รอไม่นอนเลยเหี้ย
ไอ้เฮียเล่นโทรศัพท์ไม่นอนเนี่ย
ไม่นอนเล่นโทรศัพท์
กูมงเคี้ยวไอ้เหี้ย
<laughs> มึงจะทำมึงเกี่ยวอีกเหรอ
เฮ้ยมีประโยชน์กว่าเพื่อนเชื่อกูเอ้ยใครไปซื้อของที่อะไร
เยอะๆเลย เอออักเกอร์ โอนักเกอร์ เออสามก่อน
ไอ้เหี้ยกูมงเคี้ยวอ่อน
มีเอาปักบล็อกบล็อกบล็อกมาเนี่ย
เหี้ยอะไรตังหมดเลย
อยาก
มอง เก็บไป
กูเอามาอันนึงนะอยู่ที่กูอันนึงนะ
ไอ้แจ็คเอ้ยไอ้เจมส์ไอ้เจมส์อันนึง
เจม
นี่คือมีอย่างละคนเหรอ
เออ ไม่กูมีแค่ไฟกูมีแค่ไอ้กล้องเฉยๆคนถือไม่งั้นตาย
ไอ้กอนไม่มี มีกล้องกับหัวใจ
เคกูมีโกคุมงเคียวกับไฟฉายแค่นี้แหละ
เออ <laughs> โกคุมงเคียว ไอ้เหี้ย แม่งต้องเก่งมากแน่ๆไอ้เหี้ยแม่งหลุดโกคุมงเคียวได้ อืมเอา
โอ้
รอบรอบที่แล้วเจอบอสแบบนี้มั้งไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนั่นแหละ
ไป เฮ้ยแม่งระดับบอสเลย
โคตรบอสแบบอะ เช็ครอบๆก่อนไหม
เออเผื่อที่มีรอบๆเราได้วิ่งทายมัน
ไม่เลย
ถ้าไม่ลงมาไม่เจอ ถ้าไม่ออกได้
มันวิ่งตามหลังนะบันไลนะเว้ย
ก็วิ่งลงมาแล้วก็วิ่งขึ้นอีกรอบ
มึงชอบอะไรยากๆเหรอ ฮะ อุ้ยเหี้ยเปิดมาเลเซอร์เลย้
โอ ไหนว่าเลเซอร์อ๋อนั่นน่ะ
เนี่ยข้างซ้าย
มาแรงนะผมเลย เจอ
ทำไมทางมันเหมือนเกม
ที่ผ่านได้หรอก
ทำไมทางมันแบบ เหมือนจะมีตัวเหี้ยอะไรเดินออกมาจากตรงนั้นเลยวะ
ตายไปแล้วอ่ะเห็นได้เลย
ไม่ลองไม่รู้อ่ะ มันไม่มีตัวอะไรจะแบบวิ่งเร็วใช่ไหม
อ่ามีอยู่ตัวหนึ่ง
แบบแม่ง speed แบบแม่ง
ตอนที่กูโดนอ่ะ
speed มาหาพวกกูเลยอะ
อ่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยนอนไอ้เหี้ยนอนไอ้เหี้ยนอนโยนพวกกู
มีตัวเดียว ที่กู
อ่าใช่
เฮ้
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ย
แล้ว
ใครใครไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอินมึง
โอ้ เกือบตายเหี้ย
ไอ้อินมึงโดนอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกูเกือบตาย
เฮ้ยตายไหม เหี้ยเงียบแบบนี้กูเอาไม่รอด ไอ้เหี้ยถอยกลับบ้านกลับบ้านเอ้า ถอยใครได้อยู่บ้างกลับ ฮัลโหล
กูตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ฮัลโหลใครอยู่ไหม ใครอยู่ไหมไอ้เหี้ยไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยโกคุมงเคียว
เอ้ยกูตายแล้วกูเปิดไมค์ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไหนพี่บ่าวพี่บ่าวไปไหนพี่บ่าวไปไหน
ไอ้อินแม่งตายสัส
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่บ่าวไปไหนพี่บ่าวพี่บ่าวเออไปไหนพี่บ่าว
พี่ชาย พี่ชาย
ไอ้เกียร์โก
น้องบ่าวไปไหนน้องบ่าว
เอ้ย
ก่อนระวังมันกด F มาแล้วเว้ยมันหันหลังมาเลยอะ
มันรอ
อะไร อุ้ย
อัน
เฮ้ยนั่นไง
อุ้ย
อันตราย
นั่นไง
เต็มหน้ากูหมด
นี่ฟังกูเยอะนี่ฟังกูเหี้ยหลังกูเยอะไอ้นั่นนี่ฟังกูเยอะดัง
เฮ้ยเหี้ยนอนไอ้เหี้ยหอยทากว่ะ มีโกคุมงเคียวไหมเจมส์เจมส์โกคุมงเคียวเจมส์มีไหม
นี่ข้างหลังอะข้างหลังอะ
เจมส์มีโกคุมงเคียวไหม
เดี๋ยววิ่งมาเลยคิวมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจมส์โดนแทง อุ้ยเหี้ยเฮ้ยโกคุมงเคียว
อ้าว เฮ้ยเหี้ย
อะไรเจ๊
ไอ้เหี้ยเลยเจมส์โกคุมงเคียวมึงจะไม่เสียเปล่าเว้ย
จ่อหน้าเลยน้อง ไปไหนกูไปไหน
โกคุมงเคียวมึงยังไม่สูญเปล่าเว้ย
ไอ้เหี้ยตามกันมาเนี่ย หมดแล้วกูหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อืม
ไปเราถ่ายหนอนแทนนี่แจ็ค
เดิน
เอ้ยเกียร์โกไปไหนแล้ววะ
เยี่ยกูเดินกลับไปแล้ว
เดินไปไหนก็ไม่รู้อย่ามาไล่กูเลยตัวเหี้ยต้องมองเฉย
มันเดินกลับไปแล้วมันเดินกลับไปแล้วเราถ่ายหนอนดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยอ๋อ เฮ้ยไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คกระโดด
อ่า
ใหญ่ใหญ่
โดน
ใหญ่
โดนหอย
ไอ้แจ็ค
ไอ้กู
ทากเซ็ก โดนหอยโดนหอยทากเซ็ก
โดดไปตากเซ็ก
ไม่เข้าหลังกู
เฮ้ย
ไปเดินไปเดินไปอย่ากูดูหลังให้
ไปเดินไปเรื่อย
เออแล้วมึงจำทางกลับได้เหรอ
ได้ได้ได้
ๆจำได้จำได้จำได้เนี่ยเปิดประตูนี้เข้าไปนี่อ๋อแบตหมดแล้วไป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 
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วไป
น่าน่ะ
อ๋อ <laughs> ชิบหาย
ไม่มึงต้องเดินกลับทางเดิมหมดเลยเว้ย
อ๋อเหรอ
เออ
กูกลัวไอ้เหี้ยเกียโกะมาว่ะ
เออนั่นแหละ
ตาม ตามอยู่เลย
มันจะตามมึงไปเรื่อยๆจนมึงตายเลย
เออ
กูเดินฝ่อปันเอ้ยเอ้ยมันหันมาหากูละมันหันมาหากูละ
มึงลองมันมึงลองมาโดนมันกอดดีอ่ะ
มันหันมาหากูแล้วเหี้ยไปไป
เหลือนิดเดียวไอ้เหี้ยจะตาย
ไปเหี้ยครับเอ้ยเหี้ยแบตยี่นี่99%เลย
ยังโดนยังเคยโดนในตัวเหี้ยนั่นก่อนแล้วก็ไอ้เพื่อนอีกคนนึงไม่เคยกอดมากอดกูแล้วก็ยืนหิวกันอย่างนั้น
อย่างน้อยเราใช้โกโคมงเคียวคุ้มเลยเหี้ย
ไม่ได้เมดกอดมันสู้หิวไม่ได้เลยไอ้เหี้ยโคตรตึงกอดหิว
เอ๊ะไม่เป็นไรเราใช้โกโคมงเคียวคุ้มไม่รอบนี้
โอเคกูปิดไมค์ต่อละ
เออเหี้ยมาเกิดใหม่ซะ
เฮ้อ
เอ้ยพวกกูกลับมาแล้ว เฮ้ยยังมีคนตายสองคนตังค์พวกกูหายหมดเลย
ก็มาสู้ได้ โดนจับคว้างอาร์เคโอเลย
ไอ้นี่ทำอะไรได้วะ
ชาร์จแบต
อ๋อเดินเข้าใกล้มันชาร์จเลยเหรอ
ไอ้นี่คือเหี้ยอะไรอ่ะ
ชาร์จแบตไม่ใช่
อ๋อเดินเข้าใกล้มันชาร์จเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ไฟฉายนี่มาเอากัน
มึงจะโยนใครแผ่นซีดีทิ้งกับพ่อ
ของสองคนตาย
ไหนไหนไหน
บนพื้นนี่บนพื้นนี่
เออว่าชาร์จแบตไปไหนจริงด้วยว่ะ
ไป
บ้านยืนรอรับในบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวกูดูด้วยกูดูด้วยกูดูด้วย
อ่าโอเค
ไป อืมวันสุดท้ายแล้วสินะ กูต้องทำให้ได้900วิว
เหี้ย
เฮียซื้อกอดมาสักคนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูซุปเปอร์ไซย่าไอ้เหี้ย
ซื้อโคคุมุงเกียวแค่
เฮ้ยเราซื้อกอดหนึ่งอันแล้วก็กูคุมุงเคียวอันหนึ่ง
เฮีย
ใครจะกอดใครจะโกคุมุงเคียวเลือกเอา
กูมึงเกียวกูขนาดกูมึงเอ้ย
งั้น งั้นไอเจมส์หรือไอแจ็คจะกอด
เอ้าอ๋อ
โอเคไอแจ็คกอด
กูคุมงเกียวมีอันเดียวเหรอ
มากอดกัน
ยืนเก
เมียนเดียว
ตังค์หมดแล้วไอ้เหี้ยตังค์เหลือแค่นี้
ตังค์หมดแล้วเหลือ12 บาท ไป
กูคุมเกียวมีแค่นี้เหรอโอ้ย
เดียวเนี่ยอะไรไอ้เหี้ย
ไปไปกลับมากลับมาอี
แม่งยังไม่ติด
เย่มาสุดท้ายแล้วว่ะพวกเรา อืม
ไป
ไป
ว้าว
เดินออกไปก็หารอบๆเผื่อที่เจอ
เช็ครอบๆก่อนนะเช็ครอบๆก่อนนะ
เผื่อที่ได้ Content ข้างนอกเลย
ไม่มีใช่ไหม
น่าจะวะ
ไม่มีไอ้เหี้ยซ้ายไม่มีเหี้ย
ขวาก็ไม่มี
<laughs> เดี๋ยวกูตามมาอยู่
คือมันต้องกดคลิกซ้ายค้างเหรอไอ้นั่นอ่ะ
อะไร
ได้กดที่ดังใช่ครับ
ไอ้กอดอ่ะ
ใช่
อ๋อต้องกดคลิกซ้ายค้าง
อย่างเดียวก็ได้กดค้างก็ได้
ในนี้ไม่มี ข้างล่างอ่ะ
ลอง
ไม่มีเหี้ย
กดไว้
อืม อุ้ยไอ้เหี้ยหมา ไอ้เหี้ยเปิดมาเจอหมาเลย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยหมาวิ่งหมาวิ่งหมาวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยแจ็ค
กดซื้อไม่ได้มันซื้อได้มัน
ไอ้เหี้ยใครโดนยิงใครโดนยิง
ซื้อไม่ได้มันซื้อด้วย
ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งกลับกลับ
กูไม่ยอมตายกูไม่ยอมตายกูไม่ยอมตาย
กลับกลับ กลับเลยกลับเลย มึงอย่ามากอดกันตรงนี้ไอ้เหี้ย
เย็นเย็นเย็นเรื่อยเยอะ รอมันดีรอมันหน่อย
มาแล้ว
มัน
มันไม่มามันไม่มา
ไม่มา
ไม่มาเหี้ยอะไรล่ะกูถ่ายเลย
เออตาย ทำดาวหนึ่ง
กระโดดกระโดดลงกระโดดลง
เฮ้ยเดี๋ยว
เดินตายเอ้ยมึงตาย
ใครตายใครตาย
ก้อนก้อน
แจ็คลงมาก่อนกูดิแจ็คลงมาแจ็คลงมาแจ็คมาล่างสุดแจ็คมาแจ็คกูด้านล่างกูอยู่ล่างสุด
ติดมาได้ กูลงมาแล้ว
มากอดกันมากอดกูหน่อย กูต้องการความรักกูต้องการความรักโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วพอพอพอ
มันยังอยู่ปะ
ไอ้เหี้ยใครรอดบ้างวะอุ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยหมาแจ็ควิ่งวิ่งวน
หน้า
นี่วิ่งวนกูวิ่งวนเอาดีหมาเหี้ย กูวิ่งวนเอาดีเอาดีเหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เล่นสองตัวแล้วนะ
กูอยู่ด้านล่างมึงได้ยินไหม
เอ้ยอยู่ ไอ้
เฮ้ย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 กูจุกอยู่ สวัสดีหมาเหี้ยไอ้สัส
เอ้ยกูยูทูบเบอร์มึงคอยอะไรมึงจับไม่ยิบตะบี้เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย เดี๋ยวกูลง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังอยู่ครบเลยยังอยู่ครบเลยยังอยู่ครบเลย
วิ่งดิวิ่งดิ
มันมีสองตัวไอ้เหี้ยมีสองตัวมีสองตัว
ไอ้เหี้ยหมาสองตัว ไอ้เหี้ยหมาสอง
มาสองตัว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 
เอ้ยเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอมัน
เฮ้ยกูเลย
อุ้ยเหี้ยเหี้ยหอยหอยหอยไม่ไรเราถ่ายหอยได้
โอเค
โอเคหอยกำลังตามมาอยู่กูกำลังรอมันมาอยู่ วงได้อยู่ไหมกูถ่ายหอยอยู่ กูถ่ายหอยอยู่ กูถ่ายหอยอยู่
ก็มึงลองกดเซลฟี่ลองโดนกอดดูดิเดี๋ยวกูกอดไปให้ เอ้ไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูโดนอยู่ตู้ปั๊มเรือตู้เลย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเซลฟี่ เซลฟี่ถ่าย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เซลฟี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเจาะมันเจาะ กอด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  กอดกูที
เฮ้ยหมาหมา
เฮ้ย
วิ่ง
หมาหมาหมา
มาหลังมา
วิ่ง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  วิ่งไอ้เหี้ยหมายิงไอ้เหี้ยหมายิงกูหมายิงกู
หมา
ไอ้เหี้ยหมายิงกูไอ้เหี้ยไปไป แบตหมดแล้วแบตหมดแล้ววิ่งกลับ
เดี๋ยว อีกคนนึงอ่ะ
ไอ้แจ็คอยู่นี่ ไอ้แจ็ควิ่งมาแล้วไอ้แจ็ควิ่งมาไอ้แจ็คไม่ไอ้แจ็คอยู่นี่
ใครตายอ่ะ ไอ้เจ๊ตาย
ไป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 
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมายิงมายิงกู
พ่อมึง โดนยิงไม่ยิงหลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ยคนน่ากลัว
เกือบตาย
ไอ้เหี้ย
เกือบตาย
มายิงกู
คอมึงดิ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยรอดหมดว่ะ เกินคาดด้วย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเจอหมาสองตัวเลยเหี้ยสรุปหอยโผล่ข้างตา
ขอชาร์จแบตหน่อยครับขอชาร์จแบต
เอา
ไม่ยิง
จงมอบพลังงานให้แก่เรา
เอา
อุ้ย
อ้าวกูได้
มึงไงอีพี
ไอ้เหี้ยเปิดมาเจอหมาเลย
เฮ้ยอยู่
หุยหุยเหี้ยเหี้ยหมาวิ่งมาไอ้เหี้ยอะไรล่ะกูถ่ายเลย
เออตาย รอบดาวหนึ่ง
กระโดดกระโดด อุ้ยแม่งยิงแม่งยิงชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เสียงนี่เสียงวิดีโอโคตรดังเลยอะ
เอ้ยสองตัว
กูอยู่ด้านล่างมึงได้ยินไหม
เอ้ยอยู่
สวัสดีหมาเหี้ยไอ้สัส
เอ้ยคุณยูทูบเบอร์
เฮ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยหอยหอยหอยไม่ไรเราถ่ายหอยได้
โอเค
ถ่ายหอยเลยโอเคหอยกำลังตามมาอยู่กูกำลังรอมันมาอยู่ ไอ้เหี้ยถ่ายหอยมึงได้ยินไหมกูถ่ายหอยอยู่
ไอ้คนนึง
กูถ่ายหอยอยู่ กูถ่าย
เอามึงลองกดเซลฟี่ลองดูก่อนดูดิกูกอดไว้
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเซลฟี่
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยเซลฟี่ เซลฟี่
เอ้ย ไอ้เหี้ย
เซลฟี่ ไอ้เหี้ยหมาวิ่งเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจ่อมันจ่อกอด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 
เฮ้ยหมาหมาหมา
เฮ้ยมาหลังมา
วิ่ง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 
หมา
ไอ้เหี้ยหมายิงกูหมายิงกู ไอ้เหี้ยหมาอะไร
เหี้ย
เหี้ยไปไป ไอ้เหี้ยคลิปนี้ไม่โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยอุ้ยแม่งผ่านพอดี
เหี้ยคลิปนี้มันโคตรหายหมาไอ้ตอนจบเนี่ย
ไอ้กูหันไปเจอหมาพอดีอย่างเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยหมาอะไรตอนจบเลยเพื่อนเหี้ย มาไอ้เหี้ยเรานักผจญภัย
โอ้ย
เชี่ยตรงนี้แต่ตรงนี้ง่ายนะกูชอบมันกลับไวดี
เออใกล้ดีไม่หลงเลย
เออ
เปิดประสบการณ์กูเลย
เออ แล้วพวกมึงใครอยากไปเสียอยู่ข้างล่างคนเดียว
อุ้ยเหี้ย
อยากไปเสียอยู่ข้างล่างคนเดียว
ไม่อยากไปเสีย ใครอยากไปเสียเราคนเดียว
มอง จริงเหรอ
แล้วจะขึ้นยังไงกูถาม เอ้ยอย่าไอ้ยินอย่า
เจอ
ไอ้เหี้ย ว่าพวก
ขึ้นไงก่อนมึงอะ
กูเดินปกติเออปล่อยเหี้ยนะลงไปคนเดียว
เอาตัวพวกมึงเจอกูเลย
ทิ้งเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรบนพื้นเฮ้ยเหี้ยนี่มัน
เฮ้ย
ไปเรากลับไปเรากลับที่นู่นเราก็เก็บ
ตก
ไป
มารับกูหน่อย
<laughs> มึงกลับมาเองดิ
เฮ้ย เดี๋ยวกูอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
กูไม่รู้ทางช่วยกูด้วย
เฮีย ของเล่นกู ล่อมันมาล่อมันมา
เออ
เสียงอะไรวะ
เสียงอินเอาชีวิตรอดอยู่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงมันใครเลื่อยไม้อ่ะ โอ้เสียงซาวแฟนได้ยินดิ
ไอ้ อาโร่
มึงได้ยินเสียงใครมึงได้ยินเสียงหมอลำไหม
อิน
ไป มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ข้างล่างเลย มันอยู่ใกล้ๆหลุม
อุ้ยเฮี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 ย เฮีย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 พวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหน เมื่อกี้มึงเห็นเฮียอะไรวิ่งไหม ไอ้เจมส์นั่นมึงใช่ไหม
ไอ้เหี้ยอยู่ล่าง แล้วมึงวางลงไป เหี้ยตารางเนี่ย
เมื่อกี้มึงเห็นอะไรวิ่งไหม
ตารางคือมัน
นั่นแหละมันลากกูมันลากกู
ไอ้ตัวเฮียเนี่ยนะ
มันจะเห็นแต่มันจะลากไปไกล จะลากไปไกลไหม หน้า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 
อุ้ยอุ้ยกูคุมงเกี่ยว
หน้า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 มึงก็รู้แล้ว จะ
ดูใครโดนดูดใครโดนดูดอยู่ไอ้แจ็คโดนดูดอยู่ ไอ้แจ็คโดนดูดอยู่
อยู่เรื่องปั่นอยู่แถวนี้เลย
ฟินไหม
ไอ้กูไปชนไหมวะ
ไอ้แจ็คเลือดลดไหม
เออ
เฮ้ยเสียงไอ้ยินอยู่ใกล้แล้ว
อุ้ยอุ้ยทางขวามึงทางขวามึง
อุ้ยเฮีย
เอ๊ะเสียงอยู่ใกล้
ตัวเฮียอะไรอ่ะ ไอตัวนั้นทำอะไรได้วะ
เตรียมปั่น มันจะชนมึง
เฮียมันขึ้นมาได้บอกว่าวะ
ผีนี่กระจอก
แล้วมึงลงมาทำเฮียอะไรล่ะ
ไอ้ผีนี่กระจอก
ไอ้แจ็คไอ้เฮียนั่นล่าอยู่ไล่หลังอยู่
ย่อมเผากระโดด
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียนี่มันวิ่งชนอย่างเดียวเลย เป็นเฮียไอ้สัตว์ในมึงขึ้นมาให้ได้ดิควาย
ทำไมมันกลับ มาเครื่องนี้อ่ะเครื่องใต้ตีน
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอุ้ย
เดี๋ยว
ชิบ ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ อุ้ยกูตาย
วายตาย
ไอ้เหี้ย
ตายเลย
ไอ้เหี้ย
กลับเลยกลับ
อ่า
ไอ้แจ็คกูตายไอ้แจ็คกูตายกูไปเก็บของ
เลย
โดนตบทีเดียวตายเลย
เออไอ้เหี้ยไอ้แจ็คไอ้เหี้ยนั่นไล่ตามอยู่ไอ้แจ็คไอ้แจ็ควิ่ง
ไอ้เจมอยู่ไหน ลึกนะ ยายกูเหนื่อยกูเหนื่อยไอ้เจมอยู่ไหนวะ
ไอ้โดนจับเลย
ไอ้
โดนลากเลย
ไอ้ไงตายหมดไหมไอ้แจ็คก็ตาย แล้วหมดเลยไอ้ยินตายแล้ว เอายินมึงตายตอนไหนอะ
กูจะบอกให้ว่ากูลงมาปุ๊บกูตายเลย
มึงโดนอะไรอะ
กูโดนไอ้เหี้ยผีตัวนี้ไอ้นั่นน่ะที่มันวิ่งไป